สวัสดี สวัสดีครับผม ต้นนี้แต่ก่อนเป็นเจ้าโรคนะครับ เป็นเจ้าโรค โรคราทุกชนิด ดำ ชมพู เหลือง สีสนิม อยู่นำเพิ่นเบิดครับ เดินผ่านไปผ่านมา หลายฟ้าหลายปีครับ เจาะยามใดกะไม่มีวี่แวว พอมาได้สิ่งดีๆ ได้ยาบำรุงเข้าร่างกาย <laughs> เขาก็ฟื้นคืนมาครับ บางครั้งมันก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับ บางครั้งหลายๆ ท่านก็บอกว่ามันไม่มีหรอก หามาเยอะแล้ว หามาทุกยี่ห้อแล้ว ก็ผมไม่รู้นะ ข้อยบ่ฮู้เด้อ แต่ข้อยใช้แล้ว มันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ <coughs> นะครับ ใช้แล้วมันเป็นแบบนี้ ใช้หยังวะติ ต้องถามอาจารย์ต้นครับ ต้องถามอาจารย์ต้นแห่งอำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร นี่ครับ ร่องรอยเก่ามันครับ ดำปรึ๊ดนี่ กรีดยังไงก็ไม่ออกครับ เดินผ่านไปผ่านมาเกือบ 10 ปีนะครับ จากต้นท่อแขนนี่ บัดนี้จนสิท่อหัวแล้วนะครับ น้ำหมักสูตร 2 ใช้ได้ผลอีหลีครับ ก็ของผมนะ เฉพาะสวนผมนะ ผมว่าได้ครับ ได้ 100% ครับ แต่สวนหมู่เจ้าผมก็บ่จักครับ ตอนนี้ขอดูแลสวนเจ้าของก่อน ถ้ามันได้ผลแบบนี้ก็ถือว่าให้เครดิตอาจารย์ต้นครับ น้ำหมักสูตร2ครับ เด้อพี่น้องเด้อ